สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญทิพย์นาคกำชื่อน้องมีนาค่ะ วันนี้จะมา ออกกำลังกายท่าที่หนึ่งท่า ช่อยืด บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาทำท่าที่สองแล้วนะคะเขย่งบิดตัวทำห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาทำท่าที่สามแล้วค่ะ หมุนตัวห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้มา เรียนท่าออกกำลังกายท่าที่สี่แล้วนะคะ เดินต่อเท้าห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
งานยาก
ขอบคุณมาทำท่าที่ห้าแล้วนะคะ ลากเก้า ทิศนะคะ ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ขอบคุณค่ะ